ข้าเป็นมนุษย์ลิง ดาวของเราจะมียีนสัตว์ในร่างกายสูง
อย่านะ อย่ากินข้าเลย
ข้าจะกินเจ้าข้าหิว เฮ้ย เฮ้ย นี่มันลิงบาบูในตำนานนี่หว่าข้าอยู่ไม่ได้แล้ว
ปลอดภัยแล้วนะเจ้าหอยทาก
ขอบใจเจ้ามากนะ ที่ช่วยชีวิตข้า เจ้าต้องเจ็บตัวเพราะข้าเลย
ข้าต้องทำความดีเพื่อเอาไปแลกแต้มเป็นมนุษย์
ท่านช่างโชคดีจังที่เกิดเป็นสัตว์ใหญ่ เพื่อปกป้องสัตว์เล็กอย่างข้า
อีกสองคะแนนข้าก็จะได้เป็นมนุษย์สมใจแล้ว
แกมายุ่งอะไรกับฉัน ไอหมาบ้า
ข้าไม่ใช่หมา
เอ้า แล้วเจ้าเป็นตัวอะไรอะ
ข้าคืองูเห่า
โอ๊ย แล้วเจ้าจะเห่าเหมือนหมาทำไมล่ะ ข้าละหัวจะปวด
มา เดี๋ยวข้าพาข้ามถนน ข้าอยากทำความดีเพื่อจะเอาคะแนนไปขึ้นกระทรวงมนุษย์
สัตว์น่ากลัวอย่างเจ้าอ่ะ คงปกป้องคนอื่นมาเยอะ ได้กี่คะแนนแล้วล่ะ
ห้า
โหเอ้ย เหลืออีกตั้งเก้าร้อยเก้าสิบห้าคะแนนกว่าจะครบ
เพราะว่าข้าเป็นสัตว์มีพิษ คนอื่นเลยไม่กล้าเข้าใกล้ข้า
น่าอนาจใจยิ่งนัก
ในที่สุดคะแนนข้าก็ครบสักที เอ้า เจ้าหอยทาก ทำไมเจ้าเป็นมนุษย์ได้อะ
ก็เพราะว่ามีคนช่วยชีวิตข้าครบพันครั้งไงล่ะ
เอ้า อะไรกันวะเนี่ย
ไม่ใช่แค่สัตว์ใหญ่หรอกนะที่สะสมแต้ม สัตว์เล็กอย่างข้าก็ต้องสะสมแต้มเพื่อขอความช่วยเหลือเช่นกัน
ข้าดีใจด้วยนะ ส่วนสมุดของข้า
เฮ้ย ใครทำสมุดทำความดีตกไว้วะ ฮะ หนึ่งพันคะแนน สมุดทำความดีของลิงบาบู ชื่อนิวเหรอ ข้านึกออกแล้วว่าจะทำไงต่อ
เฮ้ย สมุดข้าหายไปไหนวะ
นี่เจ้าอย่ามาตลกนะ
หน้าข้าเหมือนคนตลกหรือไง
แล้วไหนล่ะสมุด
ท่านครับ ข้าเอาสมุดทำความดีมาขึ้นครับ นี่มันลิงบาบูน เจ้าของสมุดนี่หว่า
เฮ้ย นี่มันสมองข้าดิ
จะบ้ากันมั้งมันสมุดของข้า แต่แล้วเนี่ย
ว้าว เจ้าพ่นพิษใส่ตาข้า
ข้าบอกแล้วไงว่ามันสมุดของข้า
โอ๊ย
ข้าได้เป็นมนุษย์แล้วจะได้หาเมียดีๆสักคน
โอ้ ก่อนที่เจ้าจะมีเมียข้าจะกำจัดเจ้าทิ้ง
นี่เจ้าเจ้าสัตว์ต่ำต้อยมาลุมฆ่างั้นเหรอ
ก็เจ้าอ่ะขโมยสมุนข้าไปจนเจ้าได้เป็นมนุษย์ลูกมันพ้องเพื่อน
เฮ้ยโหนี่ก็ช้าเร็ว
ปล่อยข้าเถอะข้าอยากเป็นมนุษย์จะได้มีเมียเพื่อขยายเผ่าพันธุ์ ข้ายอมแล้วข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าจะไปบอกความจริงกับคุณตา
ก็ดีข้าจะได้เป็นมนุษย์
โถ่ยจบกันความที่ตั้งใจจะมีเมียของข้า
แล้วเมื่อไหร่เจ้าจะมีเมียล่ะ
ทำไมล่ะคุณตา
ก็บอกว่า ข้าเนี่ยเป็นผู้หญิงคนเดียวบนดาวนี้ไงล่ะ
ฮะ มีแค่เจ้าคนเดียวเหรอ
อ๋อโอ้ยงั้นเจ้าอ่ะเป็นมนุษย์อ่ะดีแล้วข้าไม่เอาละ
ทำไมอ่ะ
เออจริงๆแล้วข้าขโมยสมุดคะแนนมาจากนิวอ่ะ
เฮ้ยนั่นมันสมุดของเจ้าต่างหาก
ของเจ้าเว้ย
โอ๊ย ไม่มีใครเอาข้าเลยเหรอเนี่ย นี่ข้าเนี่ยเป็นผู้หญิงคนเดียวบนดาวนี้เลยนะ
เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าตีนะ
โอ้ โอ้
นิวนิว
โอ้